กวางตื่นมาร้องไห้เหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ
วานก็ตื่น
กวางก็ตื่น วานก็ตื่น แล้วใครตื่นมาร้องไห้คะ ชลิน <laughs> จริงด้วย ใครตื่นมากินแคบหมูคะ ใครนะ
จริง
<laughs> ใครตื่นมากินน้ำแข็งใสคะ
มันเกาะอันนี้เลย
<laughs> ติดปากเหรอคะ แบ่งมามาได้ไหม แบ่งชิ้นไหนให้มามาดีนะ ชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่
มีอะไรออกมาด้วย
โอ้ อันนี้ไม่เอาค่ะ ชลินจะแบ่งชิ้นไหนให้มามาดีนะ อ้าว เอา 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 ไม่แบ่งมามาเหรอ เอา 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 มันติดปากเหรอคะ เอา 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 แล้วของมามาล่ะ
อืม
กิน
อิ่มแล้วต้องกินน้ำ มาป้อง